มินมินนะคะ หมายเลข 40 ค่ะ ค่ะ มาอยู่นี่เนาะ สวัสดีค่ะ มินมินนะคะ เบอร์ 40 ค่ะ ก็ตอนนี้มินอายุ 21 ปีแล้วนะคะ ก็เรียน คณะนิเทศศาสตร์เกี่ยวกับวิทยุกระจายเสียง แล้วก็วิทยุโทรทัศน์ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกเบื้องหลังทั้งหมดนะคะ นิสัยส่วนตัวมีนะคะ ก็จะเป็นแบบ คือจะเป็นคนหวานก็ไม่หวาน จะห้าวก็ดูไม่ห้าวค่ะ จะอยู่กลางๆ แต่ถ้าแบบจากที่ถามเพื่อนๆเงี้ยเพื่อนจะบอกว่ามินเป็นคนกวนมากๆ <laughs> ซึ่งมินก็ยอมรับนะคะ ว่ามินเป็นคนที่ชอบแกล้งเพื่อน ชอบกวนเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราแบบได้แกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ ไม่รู้มีความสุข <laughs> บางทีเราทำงานอะไรเงี้ยเราเครียดเราได้แบบทำให้เขาขำอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ ชอบหนูก็ชอบแกล้งเพื่อนนะคะชอบสนุกค่ะ แต่ไม่ได้แกล้งแบบรุนแรงนะ <laughs> อาหารที่ชอบนะคะ ก็จะชอบมินเป็นคนชอบกินเผ็ดมากเลย คนชอบกินเผ็ดไหม <laughs> และยิ่งแบบเป็นส้มตำมินชอบมากเลยนะ ต้องมีปูปลาร้าเท่านั้นมินชอบกินมากแล้วก็
ใส่พริกกี่เม็ดเวลา
ไม่รู้ว่าแต่ว่าเวลาสั่งแม่ค้าก็บอกว่าเอาส้มตำเผ็ดที่สุดอะค่ะอย่างเงี้ย คือมินชอบกินเผ็ดมาก แล้วก็ชอบอาหารเหนือ เพราะว่าส่วนตัวคือแม่เป็นคนเหนือแล้วตายายอย่างเงี้ยก็ชอบทำอาหารเหนือให้ทาน ยิ่งเป็นแกงชะอมเงี้ยแล้วก็จิ้มเคยกินไหมไม่เคยแน่เลยเคยกินกันไหมจิ้มกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยอร่อยมากจะบอกเลยไปลองกินกันนะ อร่อยแล้วก็ มินเป็นคนที่ชอบสัตว์มากๆ อย่างที่เคยบอกในคลิปอาจบางคนอาจจะเคยดูหนูไม่เคยดูมินชอบสัตว์แทบจะทุกชนิดเลย แต่แบบที่ไม่ชอบจริงๆ <laughs> คือจิ้งจก เป็นอะไรที่แบบไม่รู้ตัวใสๆเนาะแล้วคือเอาจริงๆถ้าเทียบกับตุ๊กแกหรือจิ้งเหลนเงี้ยเราก็ยังไม่รู้สึกกลัวขนาดนั้นนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าในชีวิตเราอ่ะไม่ได้เจอกับตุ๊กแกอย่างนี้หรือเปล่าจะเห็นแต่จิ้งจกแล้วคือประเด็นที่มาที่ทำให้เราแบบว่า ไม่ชอบอะไรเงี้ยแบบกลัวอย่างเงี้ยคือตอนที่ไปอยู่ต่างจังหวัดตอนเด็กๆอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะเคยเจอหรือเปล่าคือตอนอยู่ต่างจังหวัดจิ้งจกอ่ะชอบวิ่งเข้าหาเราอ่ะ
โอ้ที่บ้านก็เป็น
เป็นไหมแบบว่ามันวิ่งเข้ามาหาเราเลยก็บอกเอ๊ะจะไม่กลัวเราหน่อยเหรอเราตัวใหญ่กว่านะอะไรเงี้ยกลัวเราหน่อยไหมมันก็เลยเป็นจุดที่กลัวแล้วตาก็ชอบล้อมากเลยเรื่องจิ้งจกก็เลยกลัวอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องอะไรอีกอยากรู้อะไรอีกไหม
ชอบเที่ยวไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวอะค่ะจริงๆเป็นคนชอบเที่ยวนะแต่ว่าด้วยเหมือนที่บ้านคือมินต้องไปไหนมาไหนแบบว่าคือแม่ไม่สามารถไปด้วยได้ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนแต่ถ้าถามสถานที่ที่แบบชอบไปจริงๆก็คือทะเลก็คือชอบเล่นทรายว่ายน้ำไม่เป็นนะคะคือลงน้ำก็คือลงไปแค่ครึ่งเข่าแค่เนี้ยแล้วก็แตะแตะ <laughs> แต่ที่ชอบเล่นชอบก่อทรายเอามาทาตัวอย่างเงี้ยชอบแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ชอบอยู่บ้านนะคะชอบเป็นคนอยู่บ้านเป็นคนติดบ้านเพราะรู้สึกว่าสบายดีค่ะ เรื่องอะไรอีกเวลาว่างมินชอบที่จะดูหนังชอบดูหนังมากๆชอบหาหนังดีๆมาดูแต่แนวที่สนใจก็จะเป็นพวกแนวสยองขวัญ ชอบมากเลยพวกแบบว่าสืบสวนฆาตกรรมอะไรเงี้ยแต่จะชอบให้มันเน้นแบบว่าถลกหนังอะไรเงี้ยหน่อยอะ <laughs> ไม่ใช่คนซาดิสนะแต่ว่าชอบดูชอบดูเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบฟังเพลงแนวไหน
เออ ชอบฟังเพลงแนวไหนเหรอจริงๆอะฟังได้ทุกแนวเลยนะ เออยิ่งจะพูดไงเดียวฟังได้ทุกแนวได้หมดเลยลูกทุ่งอะไรก็ได้หมดเลยชอบเอามาร้องเล่นกับเพื่อนเนี่ยค่ะ
ล็อกอะแบบ
เออ
เออร้องให้ค่ะ
ล็อกเลยเหรอ
ล็อกแบบ
ล็อกไม่ค่อยอินเท่าไหร่ <laughs> แต่เต้นได้หัวโยกได้แต่ว่ามันไม่อินแต่จะให้มาร้องอะไรเงี้ยก็ไม่อินเท่าไหร่ ก็ความสามารถพิเศษก็คือรำไทยเหมือนกันค่ะจริงๆวันนี้ก็เตรียมมานะคะดูไหม
ดู
<laughs> ดูนิดนึงเนาะ
ดูค่ะ
ปรับไหม
ค่ะ
เข้าจังหวะ
จะเป็นแบบ เหมือนรำไหเฉยๆ
เราต้องตบมือ
ไม่รู้จะปรบมือยังไงเลย หาจังหวะไม่ทัน
จะรัวก็เอ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หาจังหวะเข้าไม่เจอเลย
มันคือเหมือนลำนางไหที่แบบดีดไหอ่ะเออแต่พอดีไม่มีพ็อปไงไม่มีไหให้ดูก็เลยอาจจะไม่เห็นภาพ <laughs> ก็ มีอะไรอีกอยากรู้อะไรอีกไหมคะ
ชอบสะสมอะไร
ชอบสะสมอะไรเหรอ จริงๆไม่ได้สะสมอะไรเป็นพิเศษแต่ว่า เออสังเกตอะสังเกตตัวเองจะชอบอะไรที่เป็นสีชมพู อะไรที่เป็นสีชมพูเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาชอบสีชมพูนะ <laughs> แต่พอมาสังเกตจริงๆเออทุกอย่างในห้องเราเป็นสีชมพูหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
ชอบดูการ์ตูนไหม
เอ้ยจะบอกว่าชอบดู <laughs> ชอบดูมากเลยคือทุกวันนี้ยังดูอยู่เลยตอนแรกเริ่มอะที่บ้านอะน้องจะมีน้องเป็นฝาแฝดสองคนใช่ไหมคะเขาจะซื้อแค่ซื้อแบบเรียกว่าอะไรนะช่องการ์ตูนมาดู กลายเป็นเราที่ดู เออกลายเป็นเราที่ดูอ๋อ กลายเป็นเราที่ดูแทนแล้วก็ทุกวันนี้ก็มีแต่เราที่ดูนะชอบดูก่อนนอน ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าได้ เข้ามาอยู่ใน BNK อยากเป็นคนแบบไหนและมีหน้าที่อะไรในวงเพราะอะไร
ตอบคำถามด้วยนะครับ ทีละคนตอบทีละคนแล้วทวนคำถามด้วย
ก็ถ้าเกิดได้เข้าไปใน BNK นะคะ อยากเป็นคนแบบไหนหรือทำหน้าที่อะไรในวงคือหนูอ่ะพื้นฐานหนูเป็นคนร่าเริงแจ่มใสอยู่แล้วและที่ยังบอกที่บอกไปนะคะว่า ชอบกวนๆเพื่อนคือเห็นเพื่อนขำเห็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขก็อยากจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ให้ทุกคนนะในวงอ่ะ ไม่เครียดเนาะไม่ซีเรียสบางทีเราซ้อมหรือว่าเหนื่อยอ่ะเราก็อยากจะแบบทำหน้าที่ตรงนั้นแบบว่าให้เพื่อนอ่ะได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่บอกว่าชอบแกล้งเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนแกล้งชอบไหม
ถ้าเพื่อนแกล้งชอบไหม <laughs> ก็ถามว่าชอบไหมคะก็ปกติก็คือโดนแกล้งแต่คือหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะแต่ส่วนใหญ่หนูจะเป็นคนแกล้งเพื่อนมากกว่า <laughs> ต่อเหรอคะ ถ้าให้เลือกว่าอยากทำกิจกรรมอะไรร่วมกับรุ่นพี่นะคะส่วนตัวมินชอบเต้นค่ะแต่ว่าเต้นไม่เก่งอยากจะเต้นกับรุ่นพี่มิวสิกเพราะเขาดูหนูชอบลายเต้นเขามากเลยเขาเต้นมันมากแล้วเขามีเสน่ห์ทุกแบบท่าของเขาอะไรเงี้ยค่ะหนูคือถ้ามีโอกาสก็อยากเต้นกับเขาอยากให้เขาช่วยสอนเราอยากให้รุ่นพี่เขาสอนเราด้วยเลยค่ะ
เต้นมันเป็นยังไง
เต้นมันเป็นยังไงอะคะ <laughs> ก็ที่เขาไปออกงานใช่ไหมคะที่เห็นท่าหนึ่งที่เป็นคุกกี้อะค่ะที่เขาแบบเต้นอย่าง <laughs> มันมากหนูชอบหนูก็จะเป็นสายนั้นเหมือนกันนะคะอยากเป็นสายนั้นค่ะ
ไม่
ณตอนนี้
ก็ฝากอะไร
ก็สุดท้ายนะคะคือ พวกหนูตื่นเต้นมากจริงๆค่ะในวันนี้แล้วก็ดีใจมากจริงๆรู้สึกว่าได้เป็นเกียรติมากเลยเนาะถึงแม้ว่าเรามาถึงขนาดนี้เราดีใจมากแล้วเราบางทีเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะมาได้ถึงขนาดนี้ถึงแม้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่พวกหนูก็จะทำให้เต็มที่หนูต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาในวันนี้นะคะหนูเชื่อเลยว่า BNK อ่ะจะไม่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับทุกๆคนนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เป็นสำคัญก็คือแฟนคลับใช่ มันไม่ใช่แค่ตัวศิลปินหรือว่าผู้บริหารเนาะ มันสิ่งสำคัญเลยคือกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆคนก็ขอให้ทุกคนก็ช่วย support พวกหนูด้วยนะคะทั้งรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสองเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ
พูดทีละคน